ชึม นี่ตอนนี้เราอยู่หน้า CentralWorld นะครับอยู่กับน้องลี่จริงๆ จริงๆอยู่กับน้องกัปตันด้วยแหละแต่ว่าน้องกัปตันเขา
เราแยกไปถ่าย
เขาแยกไปถ่ายวิดีโอ
น้องหมาปีใหม่
โอ้ย เป็นน้องหมากวางเรนเดียร์นะครับป่ะเราเดินไปหาน้องกัปตันกัน โอเค วันนี้แวะมาถ่ายรูป เอ่อมาถ่ายคอนเทนต์แล้วกันเนาะก็คือคอนเทนต์ถ่ายรูปเล่นของเรานะครับปกติใครดูในเพจจะน่าจะคุ้นเคยคอนเทนต์ถ่ายรูปเล่นอยู่แหละก็จะแบบพาไปถ่ายตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ย แล้วก็จริงๆแล้วจุดเนี้ย CentralWorld เนี่ยข้างข้างหลังเราอะครับคือแทบจะหลายปีแล้วล่ะที่มา ปีที่แล้วก็มากับน้องลี่แต่คนไม่เยอะเท่านี้ ปีนี้คนแบบ เยอะมากเดี๋ยวให้ดู อันเนี้ยเซาไปแล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้มันมีขบวนพาเหรดเนาะ อ่าทีนี้พอมีคนถามว่าโอ้คนเยอะขนาดนี้แล้วมาถ่ายแล้วมันจะได้รูปเหรอ อ่า อันนี้คือความ challenge ของเราครับ แหมเราก็พูดให้มันดูเท่ว่าเป็นความ challenge มันเป็นเรื่องปกติเนาะเวลาเรามามุมมหาชนอ่ะจริงๆผมกับน้องลี่ก็ไปเที่ยวตามที่ท่องเที่ยวมันก็มีหลายจุดที่ คนเยอะบางทีมันก็ต้องอาศัยเรื่องของ รอคิวรอจังหวะหรือไม่ก็คือโกงเลยมุมกล้อง แล้วก็มีหลายรูปนะที่เราก็ถ่ายกันมาแล้วนี่น้องลี่เข้าไป retouch ใช้ skill Photoshop นะครับ คนเยอะจริงคุณ
ใครจะมาต้องต้องวางแผนดีๆหน่อย
อ่าปีนี้เป็นธีมปิกาจูนะครับจริงๆจะเรียกปิกาจูไหมปิกาจูแหละเขาจะบอกโปเกมอนมันก็มีตัวอื่นน้อยนะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเน้นปิกาจู เหลืองเหลืองนะเป็นโทนเหลืองเหลือง
เหลืองเยอะมาก
แล้วส่วนใหญ่ แล้วก็ ที่นี่ก็เปิด เปิดตามเวลาห้างนะครับเพราะว่าตกดึกไม่มั่นใจว่าปิดไฟหรือเปล่ากำลังหาน้องกัปตันอยู่
เขาดาวที่จะคนไปงาน
อ่ะเดี๋ยวให้ดูรูป อ่ะ นี่ เราจะบอกว่ามันยากมากเลยกับการที่ ถ่ายรูป แล้วหลบฝูงคน มันยากจริงนะ คือทุกรูปได้จะเป็นมุมเสยหมดเลย เสยแล้วรอจังหวะบางรูปผมต้องกดแบบ กว่าจะได้หนึ่งแอคอะก็คือนู่นอะสิบกว่ารูปอะไรเนี่ยอย่างเนี้ยคนเดินผ่านแล้วก็กดกดไปก่อนแล้วก็ให้น้องดี้ค้างท่าเดิมไว้ นะครับ จริงๆเคยอยากทำคอนเทนต์ที่ก็ทิป เกี่ยวกับเรื่องการถ่ายรูปมุมมหาชนเหมือนกันนะแต่ว่าไม่รู้ว่ามีเพื่อนๆคนไหนแบบ เจอปัญหาหรือชอบหรือเปล่าแต่ในมุมผมนะ ถ่ายรูปคนเยอะก็ก็ถือว่าเป็น เป็นเรื่องปกติเราต้องเจออยู่แล้วเนาะที่ท่องเที่ยว อ่านี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ รอติดตามคอนเทนต์ถ่ายรูปเล่นของเรานะครับ ใน เพจ สะพายกล้องเที่ยวของเรานะ เดี๋ยว เราจะปล่อยรีบๆปล่อยแล้วกันจะได้ดูว่าอ๋อมันมีมุมตรงไหนบ้างถ่ายประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่คอนเทนต์ถ่ายรูปเล่นเราจะไม่ใช่คอนเทนต์สอนนะจ๊ะ ไม่ได้คอนเทนต์สอนนะจ๊ะ ถ้าเป็นคอนเทนต์สอนจะเป็น tricks all trip นะ ตอนนี้น้องกัปตันอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ หาน้องกัปตันก่อน นี่ หมวก สวยปะ ใครดูสะพายกล้องเที่ยวบ่อยๆ น่าจะคุ้นเคยนะครับ ว่าผมกับน้องลี่เวลาไปเที่ยวจะใส่หมวกบ่อย อันนี้หมวก สั่งทำมาใหม่เลยนะ อย่าลืมไปติดตามกิจกรรมของเพจด้วยนะครับ นี่สวยปะ นี่อาหารหันหลบ ลายใหม่นะจ๊ะ เป็นเวอร์ทูแล้วเวอร์ชันสอง จริงเราเคยทำมาแล้วล่ะ อันนี้แจกนะครับ ไม่ได้ขายนะ แล้วก็ ใคร สักครู่นะครับ ฮัลโหล เออ อยู่ตรงต้นเนี่ยแหละ ต้นเมื่อกี้ที่เราถ่ายกันนะที่เดินวนกลับมารอบ ต้นริมนะ ต้นริมริมอ่ะเออที่เมื่อกี้ตันเซตกล้อง โอเคครับ ครับผมครับ ครับผม หาไม่เจอถึงขนาดต้องโทรมาน้องกัปตันอ่ะหลงคนเยอะจริง
คนเยอะมาก
โอเค ฝากติดตามกิจกรรมเพจนะครับ อันนี้นี่มันจะประกาศเราจะประกาศผู้โชคดีวันที่สองมกรานะครับ ก็ เข้าไปดู จริงๆไม่มีอะไรมากนะ ก็แค่แบบเอารูปมาแชร์เราหน่อยนะครับ แล้วก็ทำตามกิจกรรมเนาะทำตามกติกาลุ้นรับไปเลยหมวก Limited Edition ดูนี่
กำลังหาเวลาเปิดปิด
หาเวลาเปิดปิดอยู่เดี๋ยวให้น้องลี่ช่วยดูรายละเอียดแล้วเดี๋ยวทิ้งไว้ในแคปชั่นแล้วกันนะครับ โอเค ฝากด้วยนะจ๊ะ ใครมาก็ อ่ะให้ดูคนอีกทีนึง มันก็ได้รูปนะไม่ใช่ไม่ได้นะ แต่ก็ต้องหามุมหน่อยอ่ะ เออ จริง ๆ แล้ว ยิ่งใครมีกล้องใหญ่แล้วเป็นแบบเลละ เลละลายหลังน่าจะน่าจะช่วยได้นะ แบบเบอร์เบอร์หลังนะแต่ถ้าเบอร์มากเกินก็จะไม่เห็นต้นคริสต์มาสแล้ว โอเคครับ ฝากติดตามคอนเทนต์ด้วยนะจ๊ะ เจอกัน ถ่ายรูปเล่น CentralWorld บ๊ายบาย CentralWorld บ๊ายบาย CentralWorld บ๊ายบาย